สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมวันนี้เรามาที่บ้านระโยงครับกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับผมท่านผู้ชมดูบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมดู texture คือชั้นครึ่งนะครับสามห้องนอนครับผมสองห้องน้ำครับแล้วก็มีครัวครับแล้วก็ที่สำคัญคือระเบียงนี่ครับท่านบนนี้ใหญ่มากครับผมเฉพาะระเบียงคือกว้างสามเมตรแล้วนะครับผมลึกสิบสามเมตรห้าสิบครับ บ้านหลังนี้ท่านผู้ชม สิบสามจุดห้า เมตรครับความลึกนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับแล้วก็หน้ากว้างสิบแปดเมตรห้าสิบบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมครับสามร้อยตารางเมตรเลยครับท่านผู้ชมพื้นที่ใช้สอยประมาณสามร้อยตารางเมตรท่านผู้ชมคิดว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับแต่ว่าคนอยู่แค่ สองสาม คนนะครับ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาตินะครับเขาให้เราเพิ่มงานหลายอย่างครับด้านบนจะเห็นรางน้ำซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฝรั่งเขาทำไมถึงชอบรางน้ำครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าฝนตกก็ตกลงไปแต่ว่าชาวต่างชาติเขาจะมองหา รางน้ำรางน้ำเป็นหลักเลยนะครับที่ผมสังเกตดูฝรั่งทุกคนที่เข้ามาคุยกับเราจะพูดถึงรางน้ำรับน้ำฝนเขาบอกว่าไม่ให้มันกระเด็นกระดอนนะครับแต่ว่าคนไทยเราก็เฉยๆนะครับผมนี่ครับส่วนนี้เป็นระเบียงในความกว้างสามเมตรนี้ท่านผู้ชมนู่นครับไปถึงนู่นเลยแล้วก็บ้านหลังนี้ครับส่วนบนส่วนชั้นครึ่งครับด้านบนสุดท่านผู้ชมมีสองห้องนอนครับหนึ่งห้องน้ำครับแล้วก็แต่ละห้องนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยพาเดินนะครับนี่ครับนี่เชื่อมต่อออกมาแบบนี้ครับนี่ประตูเชื่อมต่อแต่ละห้องครับเชื่อมเดินออกมาระเบียงได้หมดเลยครับผมลูกค้าต้องการแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เป็นห้องนอนครับห้องนอนสองห้องเดินเชื่อมมาแบบนี้ ในความคิดของเขาคือว่าตื่นมาฉันก็จะดูนี่ครับบรรยากาศที่นี่ มักจะมีสวนยางพาราครับแล้วก็ที่เห็นนี่ครับด้านหลังคือไร่ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับมาดูครับตรงนี้ ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเริ่มเขียวแล้วแต่ว่าพวกนี้เริ่มเริ่มเก็บเกี่ยวไปแล้วครับด้วยความเออคือเรียกอะไรอ่ะก็คือเขาจากมา slow life แล้วก็มาดูวิวทิวทัศน์แบบนี้แล้วก็มีระเบียงกว้างๆแบบนี้นี่คือคอนเซปต์ที่ถูกวางเอาไว้ครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ออกโทนสีครีมครีมครับท่านผู้ชมครับหลังคาเป็นแผ่นเรียบนะครับบ้านหลังนี้ไม่ต้องพูดถึงงบครับท่านผู้ชม เกือบอ่ารวมคร่าวๆที่เห็นในภาพนี้ครับไม่รวมรั้วนะครับก็แถวๆสี่ล้านอยู่แล้วครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละห้องกันครับไปเดินดูห้องด้านหน้า ห้องนอนด้านหน้าบนก่อนแล้วกันนะครับผม ท่านผู้ชมนี่คืออ่าส่วนส่วนสูงสุดของบ้านด้านหน้านะครับสี่เมตรห้าสิบคูณหกครับห้องนี้ครับ ห้องนี้มีพิเศษตรงหนึ่งคือมีระเบียงด้านหน้าด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับเอามาไว้เอ่อ เดินมาดูด้านนอกบ้านหรือมาดูว่าแขกไปไทยมาได้นะครับท่านผู้ชมโซนหน้าบ้านอ๋อท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ผมลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้มี texture หรือลักษณะคล้ายๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคล้ายๆกันมากครับท่านผู้ชมจะเปลี่ยนตรงห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำด้านบนเนี่ยครับก็มีต่างกันแค่นั้นเองนะครับเพราะขนาดบางห้องเล็กลงครับพอมาถึงห้องเดินทะลุไปครับท่านผู้ชมนี่ครับจากด้านหน้าบนสุดนะครับด้านขวามือของผมนี่คือ บันไดขึ้นลงครับด้านซ้ายมือนี่คือห้องน้ำครับท่านผู้ชมแล้วเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งคือด้านหลังครับสี่เมตรห้าสิบคูณหกเมตรเช่นกันครับท่านผู้ชม สีก็ออกโทนสีออกเหลืองครีมครีมแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นว่าสวยงามขนาดไหนก็พิมพ์มาบอกเราได้ครับ ท่านผู้ชมนี่คือส่วนบนสุดของบ้านจะมีหนึ่งห้องน้ำเท่านั้นครับห้องน้ำห้องนี้ครับสองเมตรห้าสิบท่านผู้ชม ความลึกนะครับและความกว้างสองเมตรลูกค้าให้เราตัด accessory แบบนี้ครับอันนี้จะเป็นอ๋อ ส้วมไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับ ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าแล้วก็พวกนี้อ๋อ rain shower ครับเป็นงานเพิ่มเติมจากแบบนะครับ คราวนี้ครับผู้ชมเราก็จะเดินลงมาจากบนสุดนะครับลงมาส่วนกลางของบ้านนะครับอ๋อถ้าหันหน้าเข้าบ้านอยู่ส่วนขวามือนะครับท่านผู้ชม นี่ก็สูงประมาณเมตรห้าสิบประมาณแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นโถงรับแขกกว้างๆแบบนี้ครับ ลูกค้าท่านนี้ไม่ชอบฝ้าหลุมนะครับท่านผู้ชมฝ้าหลุมไม่เอาเลยครับเป็นเรียบๆแบบนี้ครับนี่ครับลองดูครับ สีสันเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับสีบ้านหลังนี้ใช้สีเบเยอร์คูลนะครับหลังนี้รู้สึกว่าจะใช้เป็นสีที่อ๋อป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ นี่คือบริเวณห้องรับแขกครับผู้ชมเมื่อกี้ที่เราเดินมาคือบันไดตัวนี้นะครับแล้วก็ลงไปนู่นครับจะทะลุห้องครัวครับด้านนี้คือประตูด้านหน้าท่านผู้ชมเราเดินขึ้นมาจากด้านหน้าได้นะครับนี่ครับประตูตัวนี้นะครับผมประตูไม้จะคืออยู่ด้านหน้าครับแล้วตรงนี้ครับจะมีประตูลงด้านหลังบ้านนะครับท่านผู้ชมครับนู่นครับ ชั้นนี้ครับจะมีหนึ่งห้องนอนท่านผู้ชมหนึ่งห้องน้ำแล้วก็อีกห้องหนึ่งครับอ่าผมใช้คำว่าน่าจะเป็นห้อง working room แล้วกันนะครับเราไปดูห้องนอนด้านหน้าขวามือกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมห้องนี้ลักษณะเป็นห้อง มีมุกแปดเหลี่ยมด้านหน้าด้วยนะครับ ห้องนี้ประมาณสี่เมตรคูณห้าเมตรท่านผู้ชมเป็นห้องนอนได้นะครับ มาถึงโซนนี้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือผมใช้คำว่าเป็นเอ่อ working room แล้วกันนะครับ ฝรั่งหลายๆคนเอ่อเขาจะชอบมีห้องห้องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บางหลายๆคนก็อาจจะทำเป็นห้องทำงาน หรือหลายคนก็จะเป็นห้องที่เก็บที่ของที่เขาชอบที่สุด บางคนอาจจะชอบกีตาร์หรือชอบเอ่อ เบ็ดตกปลาก็ได้นะครับ เขาจะเก็บไปห้องห้องพิเศษห้องหนึ่ง อันนี้คือหลังนี้เขาจะมีห้องนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม สี่คูณสามเมตรครับ เขาให้ทำประตูเลื่อนเอาไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เพื่อเข้าไปทำงานในห้องนี้ครับ ในโซนนี้ครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะครับหนึ่งห้องครับ เราไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำห้องนี้ท่านผู้ชมครับสองเมตรคูณสามเมตรครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าก็ให้ติด accessory ไว้ครับ รู้สึกว่าหลังนี้จะขึ้นบ้านปีใหม่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกอากาศช่วงไหนนะครับท่านผู้ชม เอ่อมาที่โซนห้องครัวครับด้านล่างสุดเอ่อ ซ้ายมือของบ้านนะครับ ห้องนี้ขนาด สี่เมตรคูณหกเมตรครับท่านผู้ชม ห้องนี้นะครับลูกค้าหลังนี้เลือกใช้ชุดสำเร็จครัวสำเร็จครับ ก็มี texture และมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดสำเร็จเราก็มีอ่างล้างจานให้ครับ อันนี้ลูกค้าซื้อมาเองครับให้เราติดตั้งให้นะครับ ทั้งที่ดูดควันพวกเตาพวกเตาอบไมโครเวฟต่างๆนะครับ อันนี้ห้องนี้สี่คูณหกครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมาถึงส่วนหน้าบ้านนะครับผมอยู่กลางกลางบ้านนะครับ ก็เดินลงมาวนลงมาครับ ด้านขวามือของผมนี่ครับ แต่ว่าเป็นถ้าเกิดหันหน้าเข้าบ้านด้านซ้ายมือครับเอาไว้จอดรถได้นะครับ น่าจะสะโอ้หลายคันมากครับท่านผู้ชมนี่ครับลูกค้าให้ปูกระเบื้องหมดเลยครับเฉพาะค่ากระเบื้องหลังนี้หลายแสนมากครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ด้านนี้ครับ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นทั้งฟลอร์ได้เลยครับ หรือว่าจอดรถได้กี่คันนี่ครับตรงนี้ สามสี่คันอันนี้อีกโหเยอะมากครับท่านผู้ชม เป็นยังไงครับสวยงามขนาดไหนถูกอกถูกใจขนาดไหนครับ กับโทนสีอันนี้มัน earth tone นะท่านผู้ชมเผื่อท่านใดสนใจอยากได้โทนสีหลังนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ แต่ว่าวัสดุหลักกระเบื้องพวกนี้กระเบื้องมุงหลังคาครับเรา เอามาจากโฮมวันศรีสะเกษครับท่านใดสนใจก็คลิกเพจโฮมวันศรีสะเกษหรือว่าอุบลก็มีโฮมวันนะครับมุกดาหารอันน่าจะมีโฮมวันนะครับท่านใดอยู่ใกล้ๆสาขาไหนก็ใช้บริการได้เลยครับ ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้อย่างที่บอกครับกว้าง สิบแปดเมตรห้าสิบนะครับลึก สิบสามเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมท่านใดอยากสร้างบ้านหลังนี้ผมมองว่าที่ดินของท่านกว้าง ยี่สิบห้า เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ ลึกสักประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ เมตรก็ยิ่งดีนะครับพื้นที่ใช้สอยสามร้อยตารางเมตรครับหลังนี้ครับสามห้องนอนครับผมสองห้องน้ำแล้วก็อย่างแอเรียอย่างที่บอกไปครับด้าน อีกด้านหนึ่งของบ้านส่วนสูงเป็นระเบียงเป็น corridor รอบตัวเลยครับผมสีครับสีเบเยอร์นะครับหลังนี้ภายในเบอร์หนึ่งหกแปดขีดหนึ่งครับ สีนอกครับ ตัวครีมอ่อนๆนั่นนะครับเบอร์หนึ่งเจ็ดห้าขีดหนึ่งครับส่วนสีตัวล่างๆครับตัวเข้มๆนั้นครับเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ขีดสี่ครับผมท่านผู้ชมท่านใดสนใจสร้างบ้านกับเราโทรหาเราได้ครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับหรือว่าทักกันมาในข้อความทาง เฟซบุ๊ก ได้ครับ